And it goes a little something like.
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มายก็จะถ่าย vlog ว่าเรียนออนไลน์1วันของมายมายเตรียมตัวอะไรบ้างเนาะ ก็เป็นโควิดรอบ2แล้ว แล้วก็ต้องเรียนออนไลน์รอบ2ก็คือ นั่นแหละค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 7:35 นะคะ มายเริ่มเรียน 9 โมง แล้วก็มายก็จะชอบตื่นประมาณช่วง 7 โมง มาทำอะไรก่อนตอนเช้ามันก็มีเวลาเยอะ อย่างแรกมายก็จะเอาผมหน้าม้ามาม้วนก่อน ปกติมายจะรวบผมเรียนออนไลน์นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มายก็จะรวบเหมือนเดิม ตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะคะ ก็หน้าม้าไมค์เนี่ยอาจจะดูแปลกนิดนึงนะ เพราะว่า หน้าม้าไมค์ยาวแล้ว แล้วไมค์ยังไม่ได้ไปตัดค่ะ นั่นสิ อย่างที่ทุกคนได้เห็นนกไม้ไปแล้วนะคะ ตอนเช้าก็จะร้องเพลง ก็ส่วนใหญ่นะคะ ช่วง online เนี่ย บางวันไม้ก็ทำอาหารเองถ้าไม้ลงมาก่อน แต่บางวันถ้าแม่ไม้ลงมาก่อน หรือว่าไม้ลงมาสาย แม่ไม้ก็จะทำเป็นโจ๊กอะไรให้ ตอนนี้ไม้ก็กำลังดูว่าไม้จะทำอะไรกิน เพราะว่าตอนเช้าแม่ไม้ยังไม่ลงมาเนาะ นี่ก็เช้ามากเลยอะ 7:51อะ เช้ามากเลยอะ ก็จะเอาโยเกิร์ตนะคะ น่าจะกินไดมอนด์เกรนแหละ ก็มีให้เลือก2อัน มันจะเอาไหนดี เอา original นะคะ ก็ตอนเช้านะคะ พอมาแบบว่าช่วงระหว่างกินข้าวอยู่ไมค์ก็จะเล่นโทรศัพท์ช่วงนี้ ต่อไปไมค์ก็จะกินโยเกิร์ตนะคะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โยเกิร์ตระเบิด โยเกิร์ตระเบิด <laughs> ระเบิดแต่เช้าเลย ตอนนี้นะคะ 8 โมงแล้วก็ยังไม่มีใครลงมา มาว่าเดี๋ยวแม่มาลงมามาให้แม่มาทำโจ๊กกินดีกว่า มารู้สึกกินแบบนี้แล้วมันไม่อิ่ม งั้นช่วงเวลานี้เราก็ไปเตรียมตัวจัดห้อง นี่นะคะ นี่ก็คือโต๊ะทำงานของไมค์เองค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 8:19 ซึ่งไมค์เรียน 9 โมงค่ะ วันนี้คือปกติอะไมค์ตื่น 7 โมงไมค์ทำอะไรช้าใช่ไหม มันก็เลยแบบลงมาใกล้จะ 9 โมงพอดี แต่ว่าวันนี้ไมค์ทำอะไรเร็วหน่อย ไม่เป็นไรค่ะ เรามีเวลาพักเท่าไหร่ เราก็จะมีเวลาดูหนังมากเท่านั้นค่ะ ดูใน Netflix เพราะว่าเห็นมันมีหนังเรื่องนึงเข้ามาใหม่ นี่ หนังเรื่องเกมเมอร์เกมแม่เข้ามาใหม่นะคะ แล้วไมค์ไม่ได้ไปดูที่โรงก็เลยจะมาดูในนี้แหละ งั้นเดี๋ยวไมค์ไปดูหนังก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใกล้เวลาแล้ว เดี๋ยวไมค์จะกลับมานะคะ ไม้ก็กลับมาแล้วนะคะ กลับมาพร้อมกับอาหารที่แม่ไม้ทำให้ เดี๋ยวไม้จะโชว์ให้ดูนะว่าอาหารที่แม่ไม้ทำให้มันเป็นอะไร ทุกคนต้องหิวแน่เลยอะห้ามดูคลิปนี้ตอนกลางคืนนะ นี่นะคะ อาหารที่แม่ไม้ทำให้จะเป็นโจ๊กกุ้ง แล้วก็มีไข่ด้วย อร่อยมากจริงๆ อร่อยมาก ชอบมากเลยอะอันเนี้ย เดี๋ยวไม้ก็จะรีบกินนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 8:46 เนาะ ซึ่งไมค์ก็ช่วงระหว่างเวลาก่อนหน้านั้นไมค์ก็ได้ดูเกมเมอร์เกมแม่ไป มันสนุกดีอะแต่ไมค์ยังดูไม่จบ เพิ่งจะเริ่มดูนิดเดียว งั้นเดี๋ยวไมค์ไปดูต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอใกล้จะถึงเรียนไมค์ก็จะกลับมาอีกรอบ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 8:55 นะคะ แล้วก็มายังกินข้าวไม่เสร็จ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาแอบกินตอนเรียนก็ได้ ทุกคนอย่าไปทำตามนะ โอเค เดี๋ยวไมค์ก็จะเปิดตัวคอมนะคะ ไมค์ก็จะเปิดตัวคอมนี่ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ไมค์ก็จะเข้าไปเอาลิงก์ที่ไลน์ก่อนเนาะ รอแป๊บหนึ่ง ไมค์จะมีเรียน career ตอนเช้าเนาะ ตัวแอปที่ไมค์เรียนนะคะ จะเป็นแอป Zoom นะคะ เราก็จะรอคุณครูตั้งเนาะ ตอนนี้ก็เข้าห้องแล้วนะคะ แล้วก็เรียน online ต้องใส่แว่นตาเนาะ เพราะว่ามันแบบ อันนี้เป็นแว่นตากรองแสงนะ ไม่ใช่แว่นตาแบบสายตาสั้นเลยนะ
ได้ยินครับอาจารย์ได้ยิน ได้ยินแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งรอเพื่อนเพื่อนแป๊บหนึ่งสีเข้มแล้วก็สีทึบ อันนี้อาจารย์มีแต่แก้วแบบนี้ไง ถ้าสมมุติใช้เป็นแก้วแบบแก้วกาแฟแก้วอะไรมันจะสวยกว่านี้นะครับ เห็นไหม
ตอนนี้นะคะก็เรียน career เสร็จแล้วต่อไปเป็น math แล้วก็จะมีช่วงเวลาให้เบรกประมาณ 10 นาทีนะคะ ตอนเรียนซูมนะคะมายก็ยังไม่ได้กินข้าวต่อเลยเนาะ ก็เดี๋ยวช่วงเวลาเบรกเนี่ยมายก็จะกินข้าวแล้วมายก็จะดูหนังต่อ เดี๋ยวมายจะหยุดช่วงนี้นะ แล้วเดี๋ยวมายจะ เปิดตอนที่เรียนคาบต่อไปเลย เพราะว่า มายกลัวโดนแบบมันเสียงมันโดนติดลิขสิทธิ์เนาะ ตอนนี้นะคะมายก็กินข้าวเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวมายก็จะอาจจะเปิดผ้าม่านข้างหน้าเนาะ เพราะว่าแบบว่า ห้องมันมืดละ ทุกคนดูดิ วันนี้อากาศแบบ ครึ้มๆมากอะเหมือนฝนจะตกเลย แล้วก็ข้างนอกลมแรงมากเลยอะวันนี้ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่านะ มันจะครึ้มๆแต่ฝนไม่ตกนะ อากาศที่เชียงใหม่ก็หนาวมาก อากาศแบบไม่ได้หนาวแบบนั้น แต่ว่ามันเย็นๆสบาย ตอนนี้อากาศ 18 องศาที่เชียงใหม่ ต่อไปก็จะเป็นแมทนะคะ ก็คาบจะเริ่มในอีกประมาณ 6 นาที เราก็รอไป รอไปอีก ทุกคนคือแบบวันนี้อากาศมันเย็นจริงๆนะ ไมค์ก็ไม่เปิดแอร์แล้ว เดี๋ยวไมค์เปิด ตัว หน้าต่างให้อากาศข้างนอกเข้ามาดีกว่า อากาศคือแบบมันเย็นมากอะ นี่คือเย็นแบบไปทั้งขาเลยค่ะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ข้างนอกที่เป็นเสียงนกนั่นก็คือเสียงนกมาเองนะคะ เสียงมันก็ดังมากเลย เฮ้ย คืออากาศมันหนาวมากเลย นี่ขนาดใส่เสื้อกันหนาวแล้วยังหนาวเลยอะ เดี๋ยวจะเริ่มในอีก 4 นาทีแล้ว ตอนนี้นะคะถึงเวลาเรียนคาบ2แล้วนะคะ ไมค์ก็กำลังรอเข้าคลาสอยู่เนาะ
Started now. Again, I'm usually going to start our classes with announcements. I'm just kind of getting you caught up with things that are going on, or you can't make it, or like your internet's not working, different things. You can always, yeah, just tell a friend, tell me, or you can just message me directly. Again.
ตอนนี้ก็เรียนคาบ3อยู่นะคะ เริ่มเรียน
แต่อะไรมนต์ผู้สรรเสริญ ถึงแม้ร่างจะตายถึงแม้ตัวจะตายแต่ยัง อ่ะอันเนี้ยที่การวงกลมอยู่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร
มันคือเรือจ้ะมันคือหัวเรือ
ก็จะมาบอกว่าเรียนคาบไทยเสร็จแล้ว คาบต่อไปก็คือ PE นะคะ ก็มีเวลาเหลืออีกประมาณ 8 นาที ก็จะเรียน PE ต่อค่ะ ช่วงเวลาแบบระหว่างรอนะ ไม้ก็จะดูหนังต่อเลย <laughs> ไม่ก็ไม้ก็จะดูซีรีส์ ไม่ก็นั่งอยู่เฉยๆ หรือว่าปั่นงานต่อนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีงานแล้วเพราะว่าปั่นไปหมดแล้ว จะเรียนคาบต่อไปแล้วนะคะ เรียนคาบนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวถึงพักเบรกเที่ยง แล้วก็เหลืออีกคาบหนึ่งแล้วก็เสร็จแล้วเนาะ
ส่วนที่เราเตะออกได้ไหมเตะออกได้ใช่ไหม
แย่แล้ว
แล้วก็เช็คขาดไป
เดี๋ยวอาจารย์ ผมไม่
ผิวเนี่ย จานเอาเข้าไปครับ
มองวิวจานวิวบ้าน วิวสวยจาน
นะครับวิธีการเสพมีหลาย นะครับแต่พอเมื่อนำไปผสมกับแอลกอฮอล์นะครับออกฤทธิ์นะครับเสริมการหายใจกดการหายใจถึงตายได้นะครับก็คือหายใจไม่ออกนั่นเอง
ตอนนี้นะคะก็เรียนช่วงเช้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาจะไปต้มมาม่ากิน แล้วก็เราจะกลับมาเรียนคาบสุดท้ายตอนบ่ายโมงถึงบ่ายโมง40ค่ะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้มายก็จะไปต้มมาม่ากินก่อนละกันเนาะ นี่ อุ้ย โอ้ยโอ้ย เออ วางไว้นี่ ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงนะคะ แล้วก็ ไมค์ก็มาทำมาม่ากิน ร้อนมากอะเห็นควันไหมเนี่ยตรงเนี้ย ร้อนมากจริงๆ ช่วงระหว่างที่มากินมาม่ามาก็จะดูหนังไปด้วยนะคะ ก็จะหยุดช่วงตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่กินเสร็จเลยนะ ตอนนี้ก็กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 48 แล้วก็เราจะรอเรียนคาบสุดท้ายตอนบ่ายโมง คาบสุดท้ายก็จะเป็น DT นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์เทคโนโลยี ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 59 นะคะ แล้วเราก็จะเตรียมตัวเรียนวิชาสุดท้าย ของเรา วิชาสุดท้ายแล้ว มาเปลี่ยนเป็นโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าตัวกล้องเนี่ย อยู่ๆมันก็ขึ้นเขียนว่าตอนนี้ Memory Card ของคุณเต็ม โอเค ไม่เป็นไร ถ่ายที่โทรศัพท์ก็ได้ เราก็จะมา เรียนคาบสุดท้ายแล้ว
ปัญหาของเรานะครับ <coughs> ก็คือเรื่องของขยะใช่ไหมขยะในห้องเรียน ในที่นี้มันคืออะไรนะเขาบอกว่าเป็นการแก้ปัญหาโดยการสร้างชิ้นงาน การเคลื่อนย้ายคนจะต้องใช้พลังงานในการขับเคลื่อน
ตอนนี้นะคะก็เรียนเสร็จหมดแล้วเนาะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมาก ใครที่ดูจบถึงตอนนี้นี่ก็คือต้องขอบคุณมากๆเลย วันนี้อาจจะเป็นคลิปที่ยาวหน่อยหรือว่าสั้นหรือว่าพูดมากหรือว่าพูดน้อยไปหน่อยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะที่มาดูคลิปนี้จนจบ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาดูนะ บ๊ายบาย